สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มาเข้าป่ากันค่ะ สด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 ถ่ายทอดสดสดจากป่า น้อยหนึ่ง อุณหภูมิประมาณ0 องศา เย็นมาก อากาศเย็นมากจ้ะ มาเข้าป่ากัน แว่นก็เป็นน้ำ แว่นก็ขึ้นไอวันนี้จ้ะ อันอากาศจะ สุในป่าน่ะ0 องศาค่ะ แต่ว่าข้างนอกอยู่บ้านน่ะ2 องศาไง นึกว่าบ่เย็นขนาดนี้ อันนี้ใส่ถุงมือผ้า แล้วก็ใส่ถุงมือยางค่ะ อากาศค่อนข้าง เย็นแล้วก็ครึ้ม เราไปเบิ่งเห็ดกันค่ะ อะไรหรอกเว้ยลูก หมา โอ้ ดอกเห็ดเขายังแข็งค่ะ คือแข็ง อันเป็นน้ำแข็งนะ <laughs> แข็งเป็นน้ำแข็งนะ ไม่ได้แบบว่า เห็ดยังเก็บได้ยังขายได้จ้ะ แต่ว่า น่าจะเก็บไปตากแล้วล่ะเฮา ราคาเห็ดขึ้นมาหน่อยนึงนะจ้ะ จาก20มันว่าช่วงก่อนหนาวน่ะ แล้วก็ ขึ้นมา25ได้บ่จังสิ ช่วงนี้อยู่ที่30โคนจ้า ไม่แน่อาจจะขึ้นอีก เพราะว่าบ่มีคนเก็บ <laughs> อาจจะขึ้นอีก ราคาเห็ดอาจจะขึ้นอีก เพราะว่าไม่มีคนเก็บนะจ๊ะ เป็นจุ่มๆอยู่จ้ะ แต่บางเทื่อมันกะ มันเปื่อยแล้วก็มัน บ่ได้ไง บ่ได้ไงมันเปื่อย อะไรล่ะลูก หมา โอ้ นี่ค่ะ โอ้เสียดายมันยังจังก่อจังสิค่ะ ดำหมดเลย ดำหมดเลยนี่ ดำแบบเป็นปื้นเลย ในเบิ่งก่อนี่ได้บ่ หัน เห็ดมันก็เริ่มแก่เริ่มเก่าจ้ะ ก็จะมีเปื่อยบ้างมีอะไรบ้างกะมีได้แน่บ่ได้แน่ค่ะยามพอ ได้ซุ่มนี่เปื่อย แต่ว่าก่อนี่เป็นตางามอยู่นี่ แต่ว่าดอกเทิงๆนี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ อู้ได้สวยเลย เรื่องนี้มันจะเบิ่ง ยังงาม มันจะมีกอได้กอบ่ได้จ้ะ เพราะว่ามันก็ซี่ซ้ำกันแล้วพุ่นแถวนั้นก็ เปื่อยแต่ว่ากอใหญ่ๆ กอใหญ่ๆดอกใหญ่ๆ เต็มเลยเต็มหน้าจอเลย กอใหญ่มาก เนี่ย ดอกใหญ่ๆแข็ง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 นี่คือเป็นน้ำแข็งค่ะอุ้ย ดอกใหญ่นี่ได้อยู่นี่ สวยมาก แต่ว่าซุ่มนี่มันอยากแกะเปื่อยๆเปื่อยๆก็บ่เอาไปค่ะ บ่ได้ พี่จังกอพี่ ไม่ กอมีแต่อย่าบักใหญ่ๆจ้ะแต่ว่ามันบ่ค่อยได้ค่ะเพราะว่า โอ้อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ ว่าเขาจะเปื่อยๆกันหมดแล้ว ไปบ้านใหม่หมดแล้ว ดอกเห็ดบ่อยู่น้ำเฮาแล้ว แต่ซุมนี่ก็เปื่อยก็ดำค่ะบ่ได้ จังซี่ก็เปื่อยก็ซ้ำ เฮาก็บ่ได้บ่เอาไป เยอะดอนเห็ดแถวนี้แบบโพดโพอะ โอ้พี่ซุ่มนี่ยังไว้สรุ่นอยู่พี่ บ่ค่ะ เป็นดอนเลย นั่น พี่เป็นดอนค่ะเป็นดอน นะ เป็นดอนเห็ดค่ะ เยอะเยอะเอาเก็บ มา เดี๋ยวมาเม้ามอยด้วยนะจ๊ะแป๊บหนึ่ง เนี่ย กอนี่เบิ่งค่ะเห็นบ่ คือมันยังสดแล้วก็แบบว่า บ่ซ้ำคือกอที่แล้วๆไงซุ่มนี้ถือว่า ยังวัยรุ่นอยู่โอ้โหโอ้โหเห็นบ่ ขายังงามขายังงาม ที่0 องศาค่ะโอ้โหใหญ่มากเบิ่ง ขาใหญ่มากดอกใหญ่มากจ้ะ สุดๆ บางเทื่อก็ดึงบ่ขึ้นนะนี่ขาแข็งๆอยู่เลย คือเป็นน้ำแข็งบ่ละลายจ้ะ เป็นน้ำแข็งไม่ละลาย ขาแข็งๆนี่บ่แม่นแบบว่า ยังแบบว่าแข็งแรงสดชื่นนี่บ่แม่นค่ะ น้ำแข็งบ่ละลายค่ะขา โอ้สวยนะเห็นไหม ซุ่มสวยๆยังมีค่ะแต่ซุ่มซ้ำๆนี่ห้างหลาย เพราะว่าบ่ได้เข้ามาพ้อก่อนหน้านี้ไงค่ะ <laughs> เสียดาย สวัสดีค่ะสุภูสุคนเดี๋ยวแม่ขวัญคุยนำค่ะแป๊บหนึ่ง ตัดเห็ดเดี๋ยวตัดเห็ดเดินนี่ก่อน ขาก็ไม่ธรรมดานะยังแบบว่า สวยมากอ่ะ ขาสวยขาสวย อีกคณะหนึ่ง ทั้งดอนเลยทั้งดอนทั้งดอนเลย เบิ่งจะเบิ่ง อู้ดอกใหญ่ซุ่มนี่ ดอกใหญ่แล้วสวยอ่ะไม่เปื่อยอ่ะไม่เปื่อยอ่ะโอ้ มองเลิก ดอกใหญ่ขาอวบ เพอเวอร์เพเวเลย พี่ดอก นี่หัก แต่ว่ายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ แบบว่าเก็บเห็ดน้ำแข็งอ่ะ เห็นบ่ เห็นบ่นี่ค่ะ น้ำแข็งยังเกาะอยู่เลยนี่ นี่น้ำแข็งคูไปบ้างหัน เยอะอยู่นะ ไม่ใช่ขี้ๆนะ เร็วๆแม่หนาว <laughs> อากาศ แบบว่าสุดยอดด้วยจ้ะ แต่เมื่อวานเป็นน้ำแข็งเหมือดมือก็คือแบบว่าอากาศมันอุณหภูมิมันติดลบไงเมื่อวานจ้ะ คือได้ขูดรถเหมือดมือเลย มันเป็นพวก คราบหมอกคราบหยังสิค่ะแข็ง แข็งแบบเป็นแม่กระนิ้งทั้งวันน่ะเมื่อวานน่ะ แต่ว่ามื้อนี้อุณหภูมิเริ่มบวกแล้วก็เริ่ม อยู่บ้านน่ะเริ่มละลาย แต่ว่าอยู่นี่เนี่ยยังแข็งอยู่ในป่า อยู่บ้าน2 องศาค่ะเข้าป่ามา0 องศา เห็ดยังแข็งอยู่เลย เห็ดน้ำแข็งจะเห็ดน้ำแข็งมื้อนี้ ว้า หายไปหลายมื้อค่ะเพราะว่าสิล่ะค่ะ อุณหภูมิเนาะโอ้ติดลบคักเนี่ย ไหนล่ะตั้งกล้องก็ได้โอ้ย อัน อุณหภูมิติดลบค่ะ เยอะแล้วก็แบบ ดอกใหญ่ใส่เล่นเนี่ยค่ะ โอ้ซุมนี่ดอกใหม่ๆอยู่จ้ะ บ่เปื่อยคือทั้งอื่น สวยงามจนว่า ดอกใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ อันนี้หักขึ้นมา ขาดข้อลอกแค่แรกขึ้นมา น่าจะประมาณโล 30น่าจะขึ้นเรื่อยๆมันยังเป็นคราบน้ำแข็งเกาะสิค่ะ น้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็งของเรานี่เอง ดอกใหญ่จนว่า เพเวเพเว เฮ้ย นะไม่เท่า รกหน่อยนึงค่ะแถวนี้ วิดหน่อยนึงเด้อ โทษขออภัย กล้องก็ตั้งบ่ได้บัด เห็ดน้ำแข็งค่ะ ช่วงเนี้ยเก็บเห็ดน้ำแข็งเลย อาทิตย์หน้าหิมะสิมาว่าซั่นเด้ จากพยากรณ์อากาศบ้านนี่ บ่เห็นเคยเชื่อได้เลยค่ะ เปลี่ยนซุชั่วโมงค่ะ พยากรณ์อากาศบ้านนี่ เปลี่ยนทุกชั่วโมง โอ้ ถึกเย็นแล้วก็จะเป็นแบบว่าน้ำมูกไหลจ้ะ อากาศมันเย็นๆ อู้ อุ้ยเบิ่งว่าเจ้าเบิ่งเป็นแผงอยู่ทั้งใต้นี่ค่ะ พี่แผงหนึ่ง สองแผง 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 โอ้ อันนี้ลีโอเก็บค่ะ <laughs> ลีโอเก็บอันนั้น สองแผง สวัสดีค่ะ พี่น้ำผึ้งมาคนแรกเลยสวัสดีค่ะ ช่วงนี้ช่วงเมาส์มอยนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปวิดีโอต่อให้เบิ่งแล้วกัน ค่ะ เห็ดไม่หมดจ้าจนพูนแหละหิมะถ่วมมันเลย สวัสดีค่ะคุณโฮม ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ คิดฮอดทุกคนคือกันค่ะ แต่ว่าแบบว่าโอ้บ่มีเวลาอีหลีอากาศก็เย็นสวัสดีค่ะ คุณมายุรีสวัสดีจ้า ปีนี้บ่ได้กลับไทยนะจ้าปีนี้ โควิดยังหลายอยู่ไทยนะ สวัสดีค่ะ คุณนุชสวัสดีจ้า โอ้อยากแบ่งหนาวมาให้ได้ค่ะ0 องศาแล้วก็เป็นแบบแม่กะนิ้งทั้งเมืองไว้ประมาณนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณบุญณพัฒน์สวัสดีจ้า ท่านมื้อนี้สวัสดีค่ะคุณบรรจง สวัสดีค่ะน้องอ้วนลาสวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะคุณอาชิรสิทธิ์ส่วนทันค่ะสวัสดีค่ะพี่จิรวรรณ ดอกใหญ่สวยขนาดนี้แล้วโซนนี้มันแบบว่า บ่เปื่อยแหมดีใจพ่อบ่เปื่อย เพราะว่าช่วงนี้เห็ดก็จะมีเปื่อยแล้วก็จะมีชุดเนี่ยรุ่นเก็บได้สวัสดีค่ะคุณลูกชุบสวัสดีจ้า <laughs> หลายนะพ่อหลายไปตานายจ้าสวัสดีค่ะพี่เพนสวัสดีจ้า สวัสดีครับผมคุณยายรั่นทมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณสมพิษ อ๋อ ลีโอมานำค่ะช่วงนี้กะบ่ได้ไปทางใดค่ะกะเข้าป่ากะลีโอ กลางเว้นสั่นค่ะ พระอาทิตย์ขึ้น8 โมงค่ะตกบ่าย 3ค่ะพระอาทิตย์ตกบ่าย 3ขึ้น8 โมงเช้า สวัสดีค่ะคุณนิต้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่หนิงคุณหนิงสวัสดีค่ะ อ๋อไปกันโอ้เกี่ยวเขาได้หลายเนาะเขาทั้งผุ่นสวัสดีค่ะคุณอรุณ ยังว่าสิ โพดโพรนี่ล่ะค่ะ เบิ่งเดี๋ยวจุ่มให้เบิ่ง นี่มันอยู่ใต้มันอยู่ใต้มันก็เลยบ่แข็ง น่าจะประมาณขึ้นราคาขึ้นมาหน่อยค่ะ30อาจจะ35เร็วๆนี้ แต่ว่ากะโอ้ยหาคนเก็บยากอยู่เด้อจ้ะ หาคนเก็บเห็ดยากอยู่นะเพราะว่า มันอากาศมันเย็นไหมจ้ะ คนกะบ่อยากเข้าป่ากันละค่ะ ก็จะมี ตาหมูกรอบก็ยังเข้าป่าอยู่ เขาอยู่ซุมื้อว่าซั่นเด้ คุยกับแม่หมูกรอบ โอ้ยมัน ดึงขึ้นมาบ่ได้ค่ะมัน นะ มันหักมันหักมันหัก เห็ดหักค่ะ บ่นี่ซุ่มซ้ำก็มีค่ะ ซุ่มซ้ำก็มีซุ่มแบบยังสดอยู่ก็หลายจังซี้ เยอะนะเพี่ย พุ่นเป็นกอๆอยู่ค่ะเป็นกอๆอยู่ค่ะ แล้วก็มียามของเฮาค่ะ ยามของเฮาก็ขยันขันแข็งคือเก่า เรียนเมื่อยล่ะค่ะ แม่ขอนก็ย่างหาดอนนี่จะเหงื่อแตกคือกันค่ะ เรียนก็เมื่อยเหงื่อก็แตก ค่ะสวัสดีค่ะคุณนิพาพรสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะคุณประภาดามาเก็บเห็ดนำกันค่ะ ว่าพี่ เยอะนะเห็ดยังหลายค่ะเห็ดยังหลายแค่จะหาเจอหรือเปล่า <laughs> แม่นค่ะ โอ้ เป็น ธรรมดา ธรรมดาคือแบบถืออากาศเย็นแล้วแบบ น้ำมูกไหล โอ้ บ่ธรรมดาค่ะ ดอนแถวนี้ แบบเยอะ เนี่ย ดู เห็ดช่วงนี้ก็ส่ำใดส่ำหนึ่งก็เก็บขายไปแล้วค่ะ <laughs> มึงดู ยังสิติดค่ะ เพราะว่ามันแข็งไง ก็เป็นที่รู้ๆกัน เพราะเห็ดเป็นน้ำแข็งมันก็ อันนั้นอันนี้ติดเนาะค่ะ แกะบ่ออกก่อน มึงดู โอ้ย บ่แม่นทางหน้าพุ้น กากซากอยู่ บ่เห็น ใส่แว่นก่อน พี่หลายอยู่ค่ะ อู้ เดินเนี่ย อย่างเยอะ อย่างเยอะอยู่ โอ้ย หนาวไหมลูก โอ้ย หนาวป่ะหมา ครับ นั่งเฝ้าเห็ดอย่างดีค่ะ ลีโอค่ะ คุณบุญพัฒน์ สวัสดีค่ะ คุณพี่นิสา สวัสดีค่ะ ราคาขึ้นน้อยนึงค่ะ โล 30 แล้วค่ะ 30 ก็จะประมาณ 100 บาทอยู่ค่ะ 100 กว่า 30 ก็ 100 กว่าน้อยๆจ้ะ เห็ดยังหลายค่ะ เห็ดยังเยอะ เห็ดยังเยอะ โอ้ย โทษลูกหมา เห็ดยังเยอะจ้ะ เห็ดยังเยอะอยู่ คือแค่แบบว่าบ่ ย่างไปบ่พ้อมัน ตอนนี้เหงื่อออกเล็กน้อยค่ะ เพราะว่าอากาศเย็นอยู่ แต่ว่าย่างหลายจั่งซี้กะ เทื่อสิพ้อดอน ย่างหลายกะเหงื่อออก ก็จะบ่หนาวปานใด เพราะว่าเฮาจั่งคนเฮ็ดเวียกเนาะค่ะ หนาวๆก็เป็นบ่หนาวดอก นั่นแหละ โอเคค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเก็บเห็ดนำกันแค่นี้ก่อน เดี๋ยวแม่ขวัญถ่ายเป็นวิดีโอให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ แม่ต้อย สวัสดีจ้า ผุ้น ท่านสุดท้ายพอดี สวัสดีค่ะ คุณสมจิต ผุ้น <laughs> ค่ะ น่าจะโลประมาณ 100 กว่าบาทอยู่ค่ะ ตอนนี้ ขึ้น 30 โครนแล้ว ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณปนัดดา ยังขายได้จ้า โอ้ พุ้น ขุดเอาหยัง ขุดเอาค้อนมาบัดนี้ หึ ขุดเอาค้อนมาบัดนี้ แค่เดี๋ยวมื้อนี้เฮาเม้ามอยกันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ พุ้น บัดยามสิลา อยากลานำ อยากลานำ แม่หนมหน่อย แม่หนมหน่อย โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สำบายดีสุผู้สุคนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยค่ะเด้อ กะหวังว่าทุกคนสิสำบายดี ทางแม่ขวัญบ่เป็นหยังค่ะ สำบายดีค่ะ โอเคค่ะ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ